ชัดใหญ่ขึ้นไหมคะ มองเห็นไหมคะ ข้อไหนคะอาจารย์ ข้อนี้ ข้อไหนคะ คอควายใช่ไหมคะ ทำไมถึงเป็นข้อคอควายคะอาจารย์ ข้อข้อกอนี่เขียนประโยคสัญลักษณ์ปิดได้ยังไงคะอาจารย์ เจ็ดบวกห้า เท่า คะ
คือข้อสอบในเชิงวัดประเมินผลของเราเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะมีเหมือนกับตัวลวงตัวหลอกนักเรียนเยอะค่ะเราก็ไม่ได้แบบต้องให้นักเรียนคิดนิดนึงคือฝึกด้วยเหมือนกันว่าเด็กของเราเนี่ยพร้อมจริงไหมคือเด็กบางคนอาจจะทำได้ถ้าเป็นไปข้อเดียวหรือแบบฝึกหัดแต่ถ้าเกิดพอให้อ่านเยอะๆอาจจะเป็นยังไงคะ เลือกเลยหรือพอเห็นแล้วก็กาบเลยแบบนี้ก็มีดังนั้นข้อสอบของเรามันก็เลยจะดูเหมือนจะง่ายแต่จริงๆแล้วคือเด็กต้องมีความพร้อมจริงๆแล้วก็แม่นจริงๆนะคะเราจะมีข้อสอบแบบนี้แค่สิบห้าข้อแล้วเราก็ให้เวลาเรียนทำถึงหนึ่งชั่วโมง เหมือนกันคือเหมือนกับว่าฝึกตั้งแต่เล็กให้จนกับให้จนเกิดความชำนาญในการทำข้อสอบลักษณะแบบตรงนี้ค่ะนะคะแล้วก็ ในการ นึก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 คำพูดไม่ถูกเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเรียงลำดับก่อน นะคะก็เด็กก็จะคิดแบบนี้นะคะแล้วแล้วก็มาอธิบายคือเด็กบางคนพอไปปุ๊บก็จะไม่ได้หรือบางทีเราอาจจะเป็นแบบว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า ข้อใดเป็นประโยคสัญลักษณ์ของสมมุตินะคะอีกเพิ่มเพิ่มอีกข้อหนึ่งว่าข้อใดเป็นประโยคสัญลักษณ์ของเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองคือเราให้ประโยคสัญลักษณ์มาแล้วก็มีโจทย์แล้วก็เป็นตัวเลขเจ็ดกับเลขห้าเนี่ยแหละ นะคะเพื่อดูแต่ว่าเด็กจะต้องตีความหมายได้อย่างเช่นพอข้อหนึ่งเนี่ยเป็นตัวลวงเป็นตัวลวงนักเรียนตรงไหนคะ เป็นตัวลวงนักเรียนตรงคำว่าจ่ายถูกไหมคะเด็กบางคนยังเราแม้เราจะบอกว่าให้นักเรียนอ่านโจทย์ดีๆนะหรือคิดกับตัวเองก็ยังไม่สนใจเพราะยังมีความรู้สึกว่า ก็จะจับจับ wording อ่ะจำ wording เองแล้วกันก็จ่ายก็คือลบไงแต่จริงๆแล้วพอเราอธิบายเด็กก็จะไม่ใช่นะคะอันนี้คือข้อสอบซึ่งถามว่าโจทย์แบบนี้เราไม่เด็กไม่เคยเห็นมาก่อนเลยใช่ไหมไม่ใช่นะคะเป็นโจทย์ที่เรานำมาจากลักษณะของแบบฝึกหัด นะคะคือเรามีแบบฝึกหัดให้เด็กฝึกยังไงเราก็เอามาดัดแปลงเป็นข้อสอบแบบนั้นไม่ใช่ว่าเอาโจทย์ที่ยากที่นักเรียนเราไม่เคยให้เด็กฝึกเลยมาใช้นะคะ ก็จะต้องเป็นโจทย์ที่มีเพราะไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาว่าอาจารย์ไม่ได้สอนแล้วทำไมเอาเอามาออกข้อสอบ นะคะเราสามารถบอกนักเรียนได้คือบางทีนักเรียนบอกอาจารย์ผมไม่เคยทำเลยแบบนี้โจทย์แบบนี้เราบอกเธอแน่ใจนะ เดี๋ยวครูจะเปิดหนังสือให้ดูเราก็จะไปเปิดหนังสือแล้วก็นี่ไงโจทย์แบบนี้เพียงแต่เราไม่ได้ถามแบบเดิมเป๊ะเปลี่ยนคนเปลี่ยนตัวเลขนะคะหรือสลับตำแหน่งที่ไปมาก็ได้แบบนี้ก็จะช่วยให้เด็กเนี่ยเราก็จะได้เด็กที่ทำข้อสอบชุดนี้ ได้แบบว่า เก่งจริงๆนะคะคือเด็กโดยส่วนใหญ่เนี่ยของโรงเรียนเรานะคะจะมีปัญหามากที่สุดคือชุดที่หนึ่งค่ะ คือผู้ปกครองหรือใครหลายคนเนี่ยคิดว่าโอ้ยชุดที่หนึ่งเนี่ยสบายมากเลยเพราะเวลาอาจารย์บอกเลยว่าชุดที่หนึ่งคือกขค นะคะแล้วตัวเลือกของเราก็จะเป็นแค่สามตัวเท่านั้นในป หนึ่ง ป สอง ป สาม เราจะใช้ตัวเลือกสามตัว แต่จะเป็นข้อสอบชุดที่มีปัญหามากที่สุดคือเวลาบอกคะแนนไปแล้วผู้ปกครองจะมาขอดูข้อสอบ นะคะ ก็เราก็บอกว่านี่ไงคะเป็นแบบนี้แล้วถามอาจารย์มีมะนี่ไงในแบบฝึกหัด เราคือจะต้องมีตอบตอบได้ทุกข้อเหมือนกันเวลาที่อาจารย์เวลาที่ออกข้อสอบเนี่ยก็เหมือนที่เรียนไปตั้งแต่ต้นว่าเราจะมีการเวียนข้อสอบและอาจารย์แต่ละห้องจะได้ไม่มีการมาโวยวายว่าเธอออกข้อสอบแบบนี้ช่วยห้องตัวเองนี่ห้องพี่ไม่ได้สอนเลยทำไมเธอออกแบบนี้เราก็จะบอกว่าอาจารย์คะ ข้อสอบเนี่ยลายเซ็นอาจารย์เวียนแล้วนะว่าอาจารย์รับทราบ คือเราค่อนข้างที่จะในในส่วนตรงนี้คือรับผิดชอบในแต่ละปีคือถามว่าเราใช้ข้อสอบเก่าของทุกปีใช่ไหมไม่ใช่นะคะก็คือพอข้อสอบเนี่ยเราไม่ว่าจะเป็นสอบย่อยหรือสอบประจำภาค ข้อสอบเรามีต้นฉบับชุดเก่าอยู่เราก็จะเอาข้อสอบชุดนั้นมาดัดแปลงแล้วก็เปลี่ยน นะคะแล้วก็ เปลี่ยนไปตามสภาพเช่นบางทีพอเราคุยกันในการประชุมอาจารย์ป หนึ่ง ด้วยกันเราก็สอนว่าอืมปีนี้นะดูแววแล้วเด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าพร้อมน้อยหรือว่าไม่ ไม่คล่องแคล่วเหมือนกับปีที่ผ่านมางั้นเราลองมาปรับข้อสอบดีไหมคือการปรับในที่นี้ไม่ได้ปรับเพื่อ ให้คะแนนเด็กดีแต่ปรับตามสภาพความเป็นจริงของนักเรียนด้วยว่าเป็นยังไงเพราะถ้าเกิดออกมาแล้วเป็นข้อสอบที่ยากมันก็ไม่ได้นะคะเหมือนกันที่ถามว่าทำไมเราถึงรู้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าโรงเรียนของเราเนี่ยพอเรารับนักเรียนเข้ามาแล้ว ที่เป็นนักเรียนสาธิตจุฬาแล้วก่อนที่เราจะ จัดชั้นเรียนกับนักเรียนเรามีการวัด นักเรียนด้วยข้อสอบชุดเดียวกันเพื่อดู คะแนนคณิตศาสตร์กับวิชาภาษาไทยว่าก่อนที่เขาจะเริ่มเรียนกับเราจริงๆเนี่ยเขาได้คะแนนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในแต่ละห้องจะมีนักเรียนที่คละความสามารถที่ใกล้เคียงกันคือแต่ละห้องเนี่ยจะมีเก่งกลางอ่อนเก่งเหมือนเหมือนกันนะคะก็ดูครอบคลุมแล้วก็มาดูว่ามีปัญหาตรงไหนนะคะแล้วก็ออกข้อสอบนะคะลักษณะข้อสอบของ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คะ
ใช่ไหม
ก็ถึงได้บอกนะคะอาจารย์ว่าถึงแม้อาจารย์เอาข้อสอบค่ะเราเพิ่งฝึกถึงจะเอาอาจารย์บอกว่าทำไมขอข้อสอบไปได้ไหม คืออาจารย์ก็ไปดัดแปลงตาม สภาพ ของแต่ละท้องถิ่นถูกไหมคะเหมือนทุกครั้งที่เรามาบอกตรงนี้เราก็ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์จะต้องต้นแบบจากสาธิตไปเลยเพราะถึงแม้อาจารย์เอาต้นแบบจากสาธิตไปเด็กของอาจารย์กับเด็กของเราก็ไม่เหมือนกันหรือตัวดิฉันสามท่านอาจจะไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนอาจารย์อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จก็ได้เพราะเราก็ไม่ได้รู้พื้นฐานของนักเรียนของอาจารย์ถูกไหมคะแต่นี้เราคือมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันคือถามว่าอาจารย์อยากดูข้อสอบเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ดูได้เลยเพราะเราออกกันเมื่อคืนนี้ อันนี้ต้องเรียนตามตรงนะคะจึงจะได้เห็นว่ามันไม่ได้มีใน PowerPoint เพราะว่าคือเราคุยกันแล้วว่าเอ๊ะเราจะเอาข้อสอบมามันก็ไม่ได้หนึ่งเป็นลิขสิทธิ์สองเดี๋ยวจะมีปัญหาเปล่าๆแต่ทีนี้เมื่อวานเนี่ยพอเราคุยกันคือต้องเรียนตามตรงนะคะเราก็มาปรับเหมือนกันว่าปรับตามสถานการณ์เมื่อวานพออาจารย์เลิก เลิกประชุมใช่ไหมคะดิฉันก็แบบอาจารย์เปลี่ยนชุดแล้วเดินสวนกัน มึนเลยค่ะแบบเอออาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ก็มาทักนะคะต้องขอบพระคุณมากที่อาจารย์มาทักแล้วก็แบบทักทายกันอาจารย์ก็เดินเล่นชายหาดไปถ่ายลงถ่ายรูปใช่ไหมคะ เราสามคนก็เหมือนกันค่ะเดินค่ะเดินหอบกระเป๋าขึ้นไปถึงห้องเสร็จแล้วก็เดินลงมาหวังจะไปชายหาดไม่ได้ไปชายหาดแล้วนะคะเพราะว่าเหมือนว่าเอ๊ะเดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มเติมอะไรให้กับ ท่านอาจารย์ดีเพราะคิดว่าเดี๋ยวมาแล้วแบบไม่ตรงใจเพราะเราก็คุยกับอาจารย์มีหลายคนที่บอกว่าไหนเขาบอกว่ามาฟังบรรยายของสาธิตจุฬาจะได้เป็นแพ็กเกจ เราก็เครียดละสิแพ็กเกจอะไรคะ เราไม่รู้เลยเขาก็มีอาจารย์ที่โรงเรียนเนี่ยบอกว่าก็เขาอาจารย์เขาเข้าใจว่ามาที่เนี่ยจะเอาแพ็กเกจของเราไปสอนได้ เราก็ในใจว่าจะเอาของเราไปสอนแล้วจะได้คือไม่ใช่ว่าไม่ได้นะคะอาจารย์มันได้เหมือนกับเทคนิคแต่ก็ต้องไปปรับตามบริบทของอาจารย์ดังนั้นวันนี้เราก็เลยถ้าอย่างนั้นเพื่อตามใจตามใจท่านอาจารย์เราก็เลย ลองทำข้อสอบเอาไว้ซึ่งสมมติแผนการสอนเมื่อวานเราก็กลับไปคุยกันเดี๋ยวเราจะทำแผนการสอน แผนหนึ่งที่จะเผยแพร่ให้กับอาจารย์ที่ขึ้นเว็บไซต์ที่อาจารย์แบบอย่างได้แต่เป็นแผนการสอนไม่ไม่ใช่ทั้งหมดทั้งสาม ทุกแผนนะคะอาจารย์ตัวอย่างแผนที่เราทำแล้วเดี๋ยวเราจะเผยแพร่ที่ไม่ใช่ของลิขสิทธิ์ของโรงเรียนนะคะจะได้ไม่เป็นปัญหาคือหมายความว่าที่เราไม่ได้ให้อาจารย์ไปเพราะว่าอย่างตัวอย่างแผนที่ดิฉันยกไปให้อาจารย์เมื่อวานมันเป็นแผนที่ดิฉันเนี่ยส่งให้กับ ทางฝ่ายวิชาการที่รวบรวมเหมือนกับเราสอนแล้วเราก็ต้องรวบรวมส่งฝ่ายวิชาการเหมือนกันนะคะเพียงแต่ที่บอกไปว่าอิสระของเราคือ เป็นอิสระของครูคือดิฉันทำแผนนี้ อาจารย์สิริวัลไม่เอาไม้หนีบจะไปทำอย่างอื่นอาจารย์ดานาวดีใช้แม่เหล็กก็ทำได้ ก็คือแผนแบบนั้นแต่เดี๋ยวดิฉันสามท่านเนี่ยจะทำการบ้านแล้วแปะลิงก์ขึ้นไปให้อาจารย์นะคะในแบบนั้นแต่ไม่ใช่ว่าทุกแผนนะคะเป็นตัวอย่างนะคะจะได้รู้สึกแบบดิฉันก็เป็นความรู้สึกแบบกังวลใจเหมือนกันว่าอุ้ยมาแล้วอาจารย์มานั่งฟังแล้วไม่เห็นได้อย่างที่ต้องการอุตส่าห์เสียเวลาจากบ้านจากลูกจากครอบครัวมานะคะในส่วนณตรงนี้นะคะเหมือนกันพอยกตัวอย่างข้อสอบชุดที่หนึ่งไปเป็นยังไงคะข้อแรกอาจารย์บอกโหยากจังแต่เนี่ยแหละค่ะเป็นข้อสอบที่เราออกให้เด็กแต่ก็ไม่ใช่ว่าสิบห้าข้อยากแบบนี้ทุกข้อนะคะ ก็จะมีข้อง่ายข้อยากสลับกันมีทั้งข้อสอบที่เป็นความจำข้อสอบที่นำไปใช้ข้อสอบที่แยกเด็กเก่งเด็กอ่อนได้เหมือนกันคือมีผสมกันแต่ทุกคนได้แต้มเท่ากันคือสิบห้าเก่งก็คือได้ไปเลยสิบห้า สิบสี่แต่โดยส่วนใหญ่ค่ะนักเรียนของเรา ประมาณสองร้อยสี่สิบห้าคนต่อระดับชั้นเนี่ยในปีป หนึ่งเนี่ยคนที่จะได้ชุดที่หนึ่งเต็มสิบห้าเนี่ยมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างมากก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มากไปกว่านั้นห้องหนึ่งจะตกประมาณ สี่ถึงห้า คนมันก็จะแสดงให้เราเห็นว่าเด็กเนี่ยได้ส่วนที่อ่อนจริงๆก็ตาม curve ค่ะเจ็ดจุดห้าบ้างเจ็ดบ้างแปดบ้างอะไรเงี้ยก็ล้าหลั่นกันแล้วเราบอกว่าทำไมข้อสอบเราใช้ได้พอเราไปวัดแล้วมันเป็นระ ระฆัง ระฆังคว่ำถูกไหมคะมันก็จะมือวัดได้ตรงเนี้ย นะคะเป็นต้นค่ะนี่คือข้อสอบชุดที่หนึ่งต่อไปเป็นข้อสอบชุดที่สองนะคะซึ่งตรงนี้เผยแพร่ได้ค่ะเพราะเราก็ออกมาเหมือนที่บอกไปแล้วอาจารย์ดูจากหนังสือเรียนแล้วก็มาดัดแปลงนะคะนี่ดิฉันก็เอามาจาก เมื่อวานเนี่ยค่ะ
ขอเสริมอาจารย์นิดนึงนะคะ ข้อสอบชุดที่หนึ่งเนี่ยข้อสอบชุดที่หนึ่งถ้าเป็นข้อสอบใหญ่อันนี้นะคะเราจริงๆแล้วเรานำกลับมาใช้ได้อีกเนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยมีฝ่ายวัดประเมินผลเพื่อวิเคราะห์ตัวข้อสอบข้อสอบชุดที่หนึ่งเนี่ยของทุกระดับชั้นเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ข้อสอบเพื่อหาอำนาจจำแนกว่าข้อไหนยากแล้วง่ายนะคะฉะนั้นเวลาที่เราจะสอบป๊อปเนี่ยเราจะใช้ข้อสอบชุดเดิมเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาจะต้องส่งข้อสอบมาให้เราก่อนเรายังออกข้อสอบไม่ได้นะคะเรายังเวียนข้อสอบไม่ได้ทางวัดประเมินผลพอรู้ว่าใกล้จะสอบเขาจะส่งตัวนี้มาให้เราหรือถ้าไม่ส่งเราก็จะไปทวงเขาก็จะส่งตัวใบมาแล้วเขาจะเขียนไว้ด้านหลังว่าข้อนี้สมัยก่อนเขาจะเขียนทุกข้อเลยค่ะว่าแต่ละข้อเนี่ยมีอำนาจจำแนกเท่าไหร่แต่ณปัจจุบันนี้เขาจะเขียนเฉพาะว่าข้อไหนก็ตามที่ยากไปเขาจะบอกข้อนี้ยากให้แก้ไขถ้าเผื่ออันไหนง่ายบอกข้อนี้ง่ายให้แก้ไขเราก็จะแก้ไขแล้วก็เวียนกันดูแล้วก็ส่งไปอีกรอบหนึ่งแต่บางครั้งเราก็จะพิจารณากันว่า ข้อสอบเนี่ยเหมือนกับว่ามันว่าง่ายใช่ไหมคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเด็กมีมีแค่ว่าความสามารถอาจจะลดลงเราก็อาจจะยึดอันเดิมซึ่งทางนี้โรงเรียนไม่ว่าแต่เขาจะมีการวิเคราะห์ฉะนั้นข้อสอบวิเคราะห์เราจึงไม่สามารถให้ผู้ปกครองเนี่ยคือเราให้ผู้ปกครองดูได้ค่ะแต่เราไม่สามารถให้ผู้ปกครองเนี่ยถ่ายรูปคือเขาจะขอถ่ายรูปเราบอกถ่ายไม่ได้เพราะเป็นข้อสอบที่โรงเรียนวิเคราะห์เวลาที่เขาจะมาเนี่ยเขาต้องมาตัวต่อตัวเราจะนัดเข้ามาดูเลยเพราะของข้อสอบเราเนี่ยเราจะแยกเป็นสองใบคือตัวคำถามหนึ่งใบและตัวคำตอบที่เป็นกขคซึ่งเด็กต้องกากบาทเราเวลาจะตรวจเราก็เจาะตรวจแบบนั้นนะคะดูเหมือนกันตรวจง่ายแต่เวลาที่ผู้ปกครองเขาต้องการมาเพราะชุดนี้เป็นชุดเดียวที่เด็กจะคะแนนค่อนข้างค่อนข้างได้น้อยและเด็กจะผู้ปกครองเขาอยากรู้ว่าทำไมลูกเขาเป็นแบบนี้อุ้ยเรียนมาได้ตั้งเยอะทำไมถึงแบบได้แบบนี้เราจะให้เขาดูเลยแต่เวลาที่ให้เขาดูเราก็จะมีเทคนิคว่าเราจะเอาตัวกระดาษคำตอบ ให้เขาดูในส่วนของลูกเขาเท่านั้นคนอื่นคุณไปดูไม่ได้และเอาในกระดาษคำถามซึ่งเราจะมีคำถามของเราและเราเฉลยไว้เลยยื่นให้เขาดูให้เขาเทียบกันว่าทำไมเป็นแบบนี้เขาคิดเองถ่ายได้ไหมไม่ได้เขาต้องดูต่อหน้าเรา เราจะไม่กล้าทำอะไรเลยตรวจงานไปมองไปว่าเขาแอบถ่ายหรือเปล่าเพราะข้อสอบมันเวียนใช้ได้อีกอะค่ะอาจารย์แล้วก็ขอเสริมนิดนึงว่าข้อสอบเนี่ยที่อาจารย์บอกเขาแบ่งเขาจะแบ่งไว้เลยนะคะว่าเป็น แฟกต์เท่าไหร่เขาจะบอกเลยข้อนี้เป็นเป็นสมมติเป็นเรื่องที่ว่ามันกับเป็นความรู้ห้าข้อเป็นนำไปใช้ห้าข้อเป็นวิเคราะห์ห้าข้อในสิบห้าคะแนนเนี่ยมันจะต้องมีพวกนี้นะคะอยู่ในแต้มที่ใกล้เคียงกันหรือว่าอาจจะอาจจะมากกว่าข้อสองข้อแล้วแต่นะคะก็เดี๋ยวเชิญอาจารย์สิริวัลต่อชุดที่สองเลยค่ะ
ชุดที่สองนะคะยกตัวอย่างนะคะอาจารย์เรื่องเปรียบเทียบจำนวน เราก็จะเนี่ยค่ะคิดอีกนิดนึงก่อนที่จะใส่เครื่องหมายสองบวกห้ากับสี่บวกหนึ่ง หรือว่าเก้ากับสองบวกเจ็ด อย่างเงี้ยนะคะ ชุดนี้ไม่ค่อยมีปัญหามาก นะคะเด็กส่วนใหญ่ที่เข้าใจแล้วก็ได้เต็มนะคะ ต่อไปถ้าเป็นการแสดงวิธีทำ เล็กไปใช่ไหมคะ อ่าเช่นโจทย์ของเรานะคะเช่น อ่า เช่นข้อสอบแสดงวิธีทำให้วาดรูปตามประโยคสัญลักษณ์แล้วก็เติมคำตอบในช่องว่างข้อนี้นักเรียนจะต้องวาดรูปแสดงการบวกสามบวกสี่เท่ากับ เท่าไหร่แล้วก็เติมคำตอบในนี้ด้วยเวลาเราให้คะแนนเราอาจจะให้เติมคำตอบตรงนี้ถูกต้องหนึ่งคะแนนวาดรูปแสดงการบวกได้ถูกต้องหนึ่งคะแนนแบบนี้เป็นต้นนะคะแสดงวิธีทำไม่จำเป็นจะต้องหมายถึงการแสดงวิธีทำจากโจทย์ปัญหาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ
เพราะว่าข้อสอบ การแสดงวิธีทำชุดที่สามของเราเนี่ยเราไม่ได้เน้นนักเรียนที่คำตอบถูกเพียงอย่างเดียวเราจะเน้นที่ความรอบคอบความตั้งใจด้วยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ปัญหาของชุดที่สามนักเรียนจะไม่ค่อยได้คะแนนเต็มเพราะ ง่ายไงคะคือทำง่ายแล้วก็เสร็จปัญหาของเราโดยส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือนักเรียนวาดรูปถูกแต่ไม่ใส่คำตอบลงไปในกล่องสี่เหลี่ยมด้านบน ก็คือไม่รอบคอบนั่นเองนะคะหรือว่าบางทีพอทำแล้วเราเช่นเราบอก บางทีเราจะบอกว่าวาดรูปตามประโยควาดรูปสามเหลี่ยมตามประโยคสัญลักษณ์แล้วเติมคำตอบลงในช่องว่าง นักเรียนไม่ฟังเห็นมาเคยชินทำแบบฝึกหัดมาใช่ไหมคะอ๋อวาดรูปใช่ไหมฉันก็วาดอารมณ์วาดสี่เหลี่ยมวาดวงกลม แบบนี้ก็แสดงว่านักเรียนไม่ละเอียดรอบคอบดังนั้นคะแนนชุดที่สามจะได้ก็คือนอกจากจะเก่งแล้วก็ต้องละเอียดรอบคอบดูอย่างถี่ถ้วนนะคะ หลายครั้งเราก็จะออกคล้ายกับ ที่ทำนักเรียนเคยทำในแบบฝึกหัดนั่นแหละเปลี่ยนตัวเหมือนที่บอกไปไม่มีอะไรที่ออกแล้วนอกเหนือเพราะฉะนั้นนักเรียนจะมาบอกว่าไม่เคยสอนไม่เคยทำไม่ได้นะคะในส่วนนั้นตรงนี้นะคะ
<laughs> ยังไม่จบนะคะอาจารย์
คือที่จบเนี่ยนะคะก็คือ
จบจบสไลด์นี้ค่ะ
จบ จบสไลด์นี้นะคะในช่วงที่ที่เป็นทั้งหมดนะคะแต่เรามีเพิ่มเติมก็คืออันนี้คือสิ่งที่เราเพิ่มเติมให้กับท่านอาจารย์ไปนะคะแล้วก็เมื่อวานเราก็คุยกันว่าเราเนี่ย มาพูดแล้วก็ ให้อาจารย์ฟังเพียงอย่างเดียวนะคะเราจะเหลือเวลา เอาตอนแรกนึกว่านะคะก็คือเราก็อยากจะให้อาจารย์แลกเปลี่ยนบ้างว่าคือตลอดเวลาที่เราสอนมาเนี่ยไม่ทราบว่าอาจารย์มีปัญหาหรือประสบปัญหาในการสอนเรื่องใดบ้างหรือว่าสอนไปแล้วนักเรียนทำไมไม่เข้าใจสักทีนึงอย่างของที่เราเองเนี่ยก็จะมีบ้างอย่างเช่นจะสับสนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการบวกลบนะคะ ทำอย่างไรก็เป็นอยากจะให้เวลาอาจารย์ประมาณสิบห้านาทีนะคะเพื่อที่จะส่งข้อคำถามหรือข้อที่จะสงสัยเนี่ยมาให้กับเราแล้วเผื่อถ้าข้อใดที่เราตอบได้เราก็จะตอบให้ในช่วงบ่ายนะคะหรือว่าลองมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแต่ถ้าไม่ได้นะคะเราก็จะเอ่อมา ตอบคำถามนะคะแล้วก็แปะขึ้นไปที่ลิงก์ให้นะคะในส่วนนั้นตรงนี้รู้สึกหลายอย่างนะคะที่แปะที่ลิงก์นะคะถ้าไม่ได้ดิฉันไม่ลืมค่ะจดไว้แล้วนะคะก็จะพยายามทำให้นะคะแต่ก็อาจจะมีช้าบ้างก็อย่าว่ากันนะคะทีนี้ก่อนไปเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้เราพูดไปก็จะเหลืออีก ในเทอมปลายเนี่ยก็จะมีเรื่องอีกประมาณสามเรื่องที่เราเนี่ยยังไม่ได้
พูดถึง
พูดถึงนะคะก็คือในเรื่องของการชั่งการตวงแล้วก็การวัดนะคะอย่างเช่นเดิมของเราเนี่ยการวัดครั้งหนึ่งเราเคยเอาการวัดมาอยู่ในเทอมสอนนักเรียนในเทอมต้น ก็รู้สึกว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะคะอาจารย์อาจจะเอ๊ะทำไมล่ะวัดแล้วทำไมไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าพอวัดเนี่ย ในระดับชั้นป หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นแค่การวัดความยาวที่ไม่ได้มาตรฐานถูกไหมคะ อ่ะแล้วก็ใช้อุปกรณ์แต่ว่าเนื้อหาของเราก็จะมีเรื่องของการ เหมือนกับกึ่งที่จะเป็นมาตราส่วน คือเป็นหน่วยกลางแล้วก็เป็นมาตราส่วนเด็กก็บางคนไม่สามารถที่จะ ใช้มาตราส่วนได้
เปล่าจะหาหนังสือ
ไม่
นะคะเราก็จะประสบปัญหาเรื่องของการที่เด็กเปรียบเทียบมาตราส่วนในเรื่องของการชั่งการตวงแล้วก็การวัดไม่ทราบว่าอาจารย์ มีไหมคะหรือว่านักเรียนทำได้หมดเลยคะ อ๋ออาจารย์มีแค่หนักเบาสูงต่ำเหรอคะ ยาวสั้นเฉยๆแล้วอาจารย์ใช้หน่วยกลางในการวัดด้วยไหมคะ ใช้นะคะแล้วเวลาที่พอเปรียบเทียบเช่นสมมุติว่านะคะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างนิดนึงนะคะ อาจารย์จะประสบปัญหาเหมือนเราไหมนะคะ ก็เลยนะคะอย่างเช่นเนี่ยค่ะคืออย่างของโรงเรียนเราคือถ้าเกิดบอกว่าเปรียบเทียบดูแผนภูมิว่าอะไรสั้นกว่ายาวกว่าเนี่ยเด็กตอบได้ทันทีแต่พอเป็นหน่วยกลางในการวัดแล้วก็เป็นเหมือนอันนี้เราใช้หน่วยกลางคือเชือกถูกไหมคะ คือถ้าเป็นภาพเด็กก็จะมองเห็นได้ชัดแต่บางทีถ้าเราใช้เป็น ตัวคำพูดเด็กอาจจะทำไมคะ เปรียบเทียบไม่ถูก เราทำยังไงดีล่ะคะ ปฏิบัติจริงอ่าแต่ตอนนี้สมมติเราข้ามขั้นไปแล้วเพราะว่าการที่เราสอนเนี่ยจะให้ปฏิบัติจริงตลอดเวลาเลยได้ไหมคะ ไม่ได้เราก็เป็นขั้นนำหรือฝึกฝนถูกไหมคะเพราะว่าเราต้องการจะเริ่มจากของจริงปฏิบัติจริงไปแล้วเป็นสัญลักษณ์แล้วก็มาสู่นามธรรมพอมาถึงแบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่ต้องปฏิบัติจริงแล้วเราเป็นการวัดประเมินผลเพื่อให้เด็กรู้ว่านักเรียนทำได้ไหมเป็นนามธรรมแล้วเราจะทำยังไงล่ะคะ อืมค่ะ ไม่ใช่ ก็คือคำถามหมายถึงว่าอาจารย์บอกให้ปฏิบัติจริงแต่ตอนนี้ถ้าเรามาถึงตรงนี้แล้ว เลยข้ามขั้นของการปฏิบัติจริงไปแล้ว เราอาจจะตอบตามหรือให้อาจารย์บอกว่าย้อนกลับไปปฏิบัติได้ ถูกไหมคะแต่ถ้า ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะ ปฏิบัติจริงก็แล้ว ย้ำคิดย้ำทำไปเรื่อยๆถูกไหมคะหรือถ้าบางครั้งพอมันก็จะเกิดจนกระทั่งเพราะว่าบางครั้งต้องเกิดจากการฝึกฝน ถูกไหมคะเพราะว่าเรื่องเหล่านี้คือการชั่งการตวงการวัดอาจจะต่างจากคณิต ต่างไม่ใช่ต่างอะไรต่างจากการบวกและการลบตรงที่บางทีต้องมีของจริงให้เห็นดังนั้นสิ่งที่เราจะบอกก็คือว่าเวลาการสอนเรื่องพวกนี้ค่ะการชั่งการตวงการวัดถ้าอาจารย์มีอุปกรณ์นะคะ หรืออะไรก็ตามเอามาให้นักเรียนเนี่ยหยิบจับสัมผัสอยู่บ่อยๆแล้วเขาก็จะเกิดความเคยชินจนกระทั่งเขาสร้างมโนภาพได้ด้วยตนเองเพราะว่า ใช่ไหมคะว่ามันเป็นไปได้ไหมคะว่าหนึ่งชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงต่อสัปดาห์ที่เราสอนทุกวันเนี่ย แล้วเด็กจะได้เลย บางทีก็ไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นก็ต้องเป็นชีวิตจริงหรือสิ่งที่เขาเห็นเป็นประจำถูกไหมคะยิ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นเอ่อเรื่องของการชั่งถ้าเป็นลูกของพ่อค้าแม่ค้าอาจจะเป็นยังไงคะ ไวกว่าคนอื่นถูกไหมคะเพราะมันประสบการณ์จริงแบบนี้ดังนั้นก็คืออยากจะนำเสนอว่าในการสอนที่เป็นพวกช่างตวงวัดถ้าอาจารย์มีอุปกรณ์หรืออะไรก็ตามไม่ว่าจะง่ายๆประดิษฐ์เองเราก็นำสิ่งเหล่านี้มา ให้นักเรียนเนี่ยเห็นจริงๆนะคะอุปกรณ์อาจารย์บอกว่าทำไมง่ายก็เธอก็ซื้อไม่ใช่ค่ะประดิษฐ์ค่ะอย่างเช่นตาชั่ง ตาชั่งปหนึ่งเราไม่ได้ใช้ตาชั่งกิโลถูกไหมคะเพราะนั้นเป็นมาตรฐานเราใช้ตาชั่งอะไรคะ ตาชั่งสองแขนอุ้ยงบเราก็ไม่มี โรงเรียนเรามีเหมือนกันค่ะแต่ว่าเจ็ดห้องมีตาชั่งสองแขนอยู่สามเครื่อง พอไหมคะหมอยไม่พอตารางสอนโครงการสอนเดียวกันก็ผลิตค่ะ ผลิตอะไรอะคะไม้แขวนเสื้อตะกร้าขนมจีนค่ะ ใช่ไหมคะตะกร้าขนมจีนอันเล็กอะค่ะก็เป็นสองเป็นสองแขนแล้วก็ให้นักเรียนทำแล้วเราก็แขวนเอาไว้ง่ายเพราะอะไรแล้วก็มีหน่วยกลางคือลูกแก้วก้อนหินเหล่านี้ให้นักเรียนหยิบจับสัมผัสเพราะเราอธิบายให้เด็กทำในหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเรามีของจริงให้นักเรียนดูแต่ถามว่าค่ะนักเรียนสามสิบคน ได้ทำทุกคนไหมคะ ไม่เราก็ต้องเลือกนักเรียนมาทำถูกไหมคะแล้วคนอื่นล่ะแหมหนูก็อยากทำอะแต่อาจารย์ไม่เลือกเลย ก็ตั้งเอาไว้เลยไม่ต้องกลัวเสียหายเพราะอะไรคะราคาก็ไม่แพงเราก็ประดิษฐ์ได้ง่ายๆอาจจะเสียเวลาบ้างเล็กน้อยถูกไหมคะเนี่ยค่ะก็คือจุดประสงค์หลักก็คือให้ฝึกแล้วก็เห็นจริงนะคะเพราะบางทีมาบอกว่าอาจารย์ทำผู้ปกครองมาถามหรือว่าทำยังไงดีล่ะเด็กก็ไม่เข้าใจบางทีก็ต้อง ให้เด็กหยิบจับแล้วก็อ๋อมันใช่เองถ้าทำไปเรื่อยๆแบบนี้จนเด็กเกิดความเข้าใจหรือบางทีก็ลงทุนทำเหมือนของอาจารย์ดานาวดีใช้ เห็นสื่อแล้วก็จะเห็นถึงความขลังนะคะเก่าแก่นะคะอาจารย์เขาก็ นะคะอย่างเงี้ยทำเป็นการวัดให้เห็นภาพจริงๆนะคะ สมัยก่อนแบบเนี้ยคือถ้าเกิดเป็นสื่อก็จะใช้เป็นการวัดแบบนี้เลยนะคะเป็นเนี่ยให้เด็กเห็นแล้วก็มาหยิบมาจับแล้วก็เปรียบเทียบหรือบางทีพอไม่เข้าใจเราก็จะอาศัยเพื่อนช่วยอธิบายเพราะบางทีครูอาจารย์เอ่อเราก็คิดว่า นะคะแบบนี้แล้วบางทีพอเราสอนเสร็จแล้วเราก็อย่าเพิ่งเก็บเลยโอ๊ยไม่ใช่ของเราก็ติดเอาไว้ข้างบอร์ดก็ได้แล้วก็ให้นักเรียนมาตอบคำถามหรือมาตั้งคำถามจริงๆถูกไหมคะเนี่ยใช้ได้ทุกปีไม่ต้องเปลี่ยนเพราะคนที่เปลี่ยนคือเด็ก ถูกไหมคะเราจะเปลี่ยนทีเมื่อมันเก่าแล้วหรือเบื่อแล้วภาพนี้เราก็ทำใหม่ถ้าเรามีเวลาไม่เราก็หยิบอันนี้ขึ้นมาแล้วก็อธิบายแต่บางครั้งภาษาของเราพูดเด็กบางคนอาจารย์พูดทีไรก็ไม่เข้าใจสักทีนึงอาจารย์เขาก็เหนื่อยแล้ว ทำไงล่ะคะก็ใช้วิธีการที่เราใช้เป็นประจำคือเพื่อนช่วยเพื่อนแต่เนี้ยเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยค่ะก็ต้องเลือกด้วยนะคะเพราะบางทีเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยเราเห็นว่าเก่งมากเธอไปช่วยอธิบายให้เพื่อนหน่อย ไม่อธิบายหรอกเสียเวลาผมจังเลยอาจารย์มา เดี๋ยวบอกคำตอบให้เลย ใช่จุดประสงค์ไหมคะไม่ใช่เราก็ต้องเลือกเด็กที่เขาจะอธิบายเหมือนกันนะคะคือเช่นอาสาที่ห้องเนี่ยค่ะก็จะมีแบบว่าอาจารย์ ทำงานเสร็จไวเดี๋ยวหนูช่วยไปอธิบายเพื่อนนะเราก็จะสังเกตว่าโอ้นักเรียนคนนี้มีน้ำใจ พอไปอธิบายแล้วคืออธิบายจริงๆคือยอมที่จะพูดไม่ใช่พอไปถึงแล้วบอกคำตอบคือบางครั้งเราก็เอ๊ะทำไมเธอมาส่งแล้วล่ะอ๋อเพื่อนเขาอธิบายแล้วเธอเข้าใจไหมจริงนะเราก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งคือบางทีเราต้องยกนิ้วให้กับเด็กหรือเพื่อนคนนั้นว่าบางทีครูพูดซะตั้งนานเธอพูดประโยคเดียวทำไมเพื่อนเข้าใจแล้ว ก็เพราะว่าภาษาที่เราใช้เขากับ วัยของเขาเป็นยังไงกันคะมันต่างกันบางทีเราก็ต้องยอมแบบนั้นหรือว่าบางทีพอเราลดวัย ไปตามกับนักเรียนนักเรียนก็เอออาจารย์ทำไมพูดแบบนั้นน่ะอาจารย์เป็นเด็กเหรอก็มีบ้างใช่ไหมคะเราก็ต้องยอมปรับเปลี่ยนไปบ้างหรือบางทีอาจารย์คะเราก็ต้องอินเทรนด์ตามนักเรียนค่ะเช่น ก็ทราบค่ะเราก็เราก็จะดูละครถูกไหมคะหรือดูหนังอะไรตามเรื่องของเราแต่บางทีเราก็ต้องย้อนกลับไปเหมือนกันว่าช่วงนี้การ์ตูนอะไรดังเด่น เป็นที่สนใจของนักเรียนเราก็ดึงตัวเด่นตัวละครเหล่านั้นมาเป็นนางเอกของเรื่องแทนที่จะเราเป็นนางเอกสักทีเดียวเราก็เอาชื่อตัวละครเหล่านั้นมาเป็นนางเอกนะคะที่ใช้ได้อย่างเช่นที่โรงเรียนเนี่ยค่ะเวลาที่เด็กป หนึ่ง สมัยก่อนก็จะเป็น Powerpuff Girl ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวนี้ Powerpuff Girl รู้ไหมคะ ไม่รู้จักต้องเป็นอะไรคะ เอลซ่า ใช่ไหมคะคือตามแต่ยุคแต่ละสมัย เราก็ปรับเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกไปก็เนี่ยค่ะเราก็มาเหมือนกับ แลกเปลี่ยนกันแต่บางทีถ้ามันเด็กไม่ได้สนใจส่วนนี้ก็จะเอาจากในชีวิตประจำวันหรือละครแต่บางทีพอละครเราก็ต้องสอดแทรกบางทีครูไม่ได้ดูละครหรอกเพราะกลับบ้านไปก็เป็นยังไงล่ะคะ เหนื่อยกว่าจะทำงานบ้านทำอะไรเสร็จก็หลับแล้วก็อาศัยหูฟังค่ะนักเรียนคุยกันค่ะ ที่ห้องก็จะเป็นค่ะ คุยกันแล้วเราก็ถามนักเรียนคุยเรื่องอะไรหรอเขาก็จะเล่ามาให้เป็นฉากๆเลยถูกไหมยิ่งละครบางทีเด็กๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ค่อยรู้เรื่องแต่พี่เลี้ยงดูพ่อแม่ดูก็จะเล่าเขาก็จะติดแบบเนี้ยเราก็ปรับเปลี่ยนนะคะค่ะอันนี้เราก็จะพูดถึงตรงนี้ไปก่อนนะคะ